เป็นดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดของวันนี้นะคะสำหรับกรณีรถเก๋งสีเขียวคันหนึ่งขับอยู่หน้ารถฉุกเฉินซึ่งเปิดไซเรนกำลังจะไปรับผู้ป่วยที่หมดสติที่สุดแล้วรถคันนี้ก็ไปรับไม่ทันนะคะผู้ป่วยเสียชีวิตวันนี้ถกเถียงกันทั้งวันท่านผู้ชมคะ ก่อนจะดูคลิปเต็มๆนะคะขอบอกก่อนว่าเราได้คุยกับคนขับรถเก๋งสีเขียวแล้ว
ผมอยากฟังมากเลย
เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะพี่ไก่ขอให้น้ำจิ้มนิดนึงนะ
อืม
เธอบอกว่าก็เพราะว่ารถฉุกเฉินนะมาขับจี้ตูด จี้แล้วหยุดจี้แล้วหยุดอยู่นั่นน่ะทำให้เธอไม่มีเวลาจังหวะและสมาธิที่จะเบี่ยงออกซ้าย
อืม
นี่อย่างนี้ ก่อนจะไปฟังเสียงของเธอเต็มๆนะท่านผู้ชมคะเราย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ต้นกันก่อนค่ะ
คุณพี่ครับหลบหน่อยครับผมจะไปรับผู้ป่วยหมดสติครับ อาจจะเป็นญาติพี่ คุณพี่ครับหลบหน่อยครับผมจะไปรับผู้ป่วยหมดสติครับอาจจะเป็นญาติพี่ก็ได้ครับ
เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะคือคลิปนี้เนี่ยปรากฏว่า ต้องบอกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนะคะคนโพสต์ไม่ใช่ฝั่งรถฉุกเฉินนะ
อืม
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นฝั่งเก๋งค่ะที่เป็นคนไปเริ่มโพสต์ในโซเชียลประมาณว่าโพสต์โวยรถฉุกเฉินน่ะ ไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ชุมทางทุ่งสงค่ะก็ตำหนิการทำงานของรถฉุกเฉินกู้ภัยคันนี้ฝากถึงรถมูลนิธิสยามรวมใจนะคะเวลาขอทางให้เวลารถคันหน้าดูรถทางซ้ายมือบ้างนะคะไม่ใช่คิดแต่จะจ่อตูดอย่างเดียวคิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่เอาแต่ความสะดวกสบายของตัวเองถึงน้องจะรีบแค่ไหนด่วนแค่ไหนคิดถึงความปลอดภัยคนอื่นด้วยนะคะ โอ้โหแค่นี้คอมเมนต์ก็กระหน่ำท่านผู้ชมคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดตรงๆนะคะเข้าข้างกู้ภัยอะค่ะแล้วก็ด่ากลับคนโพสต์เจ้าตัวโพสต์ Facebook ส่วนตัวต่อค่ะข้อความคล้ายคลึงกันแล้วมีอีกอันหนึ่งนี่อันนี้ ต้องฟังความสองด้านอย่ารีบเม้นอบอุ่นในโลกออนไลน์แต่เดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์ลบไม่ทันแล้วนะคะแคปหมดแล้วค่ะบอกแล้วใจเขาใจเราแล้วตอนเกิดเหตุการณ์ไม่ได้มีคนไข้บนรถนะคะฝากไว้ให้ทราบสำหรับคนที่คิดว่ามีคนไข้อยู่บนรถแล้วการโดนจี้ตูดจี้หยุดจี้หยุดคนเคยโดนเท่านั้นถึงเข้าใจ ไม่จบ มีคนไปคอมเมนต์ค่ะตอนนี้คนไข้ที่อยู่บนรถคันนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวนะคะมาตอบอย่างนี้แล้วไงคะ ตายเพราะพี่เหรอในความคิดน้องโอ้โห คือจุดเดือดเนี่ยมันไปเรื่อยๆอ่ะพี่ไก่ท่านผู้ชม
มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะ
มันเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้นอีกโอ้โห แล้วเพิ่มดีกรีความเดือดด้วยทางมูลนิธิค่ะเขาชี้แจงในมุมของเขาสิคะเพราะไปโพสต์เหมือนโจมตีเขาก่อนน่ะ คุณปิยพงศ์สุขชนะค่ะประธานมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินทุ่งสง โพสต์แล้วก็เอาคลิปการปฏิบัติหน้าที่คลิปแรกเป็นคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมชมไปอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเวลาประมาณ12 นาทีต่อจากเหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปการปั๊มหัวใจผู้ป่วยบนรถฉุกเฉินในทำนองที่ว่าหลังจากเจอรถคันนี้ขวางแล้วอ่ะไปรับผู้ป่วยไม่ทันผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงเอาขึ้นรถมายังต้องปั๊มหัวใจบนรถแล้วที่สุดก็เสียชีวิต ทางประธานมูลนิธิบอกเลยนะคะว่า ไม่สามารถยื้อชีวิตผู้ป่วยเอาไว้ได้หากเจ้าหน้าที่ไปได้เร็วกว่านี้แล้วหัวใจยังไม่หยุดเต้นก็อาจช่วยไว้ได้ทันการเหตุการณ์ก็เป็นเพราะว่ามีรถเก๋งสีเขียวขับกีดขวางไม่ยอมหลีกทางให้แม้จะประกาศขอทางผ่านลำโพงก็เพิกเฉย แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าสำหรับคนโพสต์ทราบมาว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลน่าจะเข้าใจเรื่องการช่วยผู้ป่วยเป็นอย่างดีถ้าอาการไม่หนักจริงคนขับก็คงไม่รีบร้อนขนาดนี้ครับ ต่อด้วยคนขับไหมคนขับสักหน่อย คนขับรถคันนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินทุ่งสงชื่อคุณทรงเกียรติศรีขวัญช่วยฟังเสียงของคุณทรงเกียรติสักหน่อยค่ะ
ใช้เสียงไซเรนนะครับเตือนให้เขาหลีกทางให้นะครับแต่เหมือนเขา ไม่หลีกนะครับพูดขอทางอีกทีหนึ่งผ่านทางไมค์นะครับแล้วก็ ยังไม่หลบนะครับผมก็เลยต้องหลบซ้ายเองนะครับสุดท้ายแล้วก็เราได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยไว้ได้เต็มที่แล้วนะครับแต่ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับเรา CPR ไปตลอดทางครับผู้ป่วยหมดสตินานเท่าไหร่โอกาสที่ผู้ป่วยคือจะรอดเนี่ยก็ยิ่งยากเท่านั้นครับการใช้ความเร็วของรถเนี่ยมันไม่ได้ เกินเลยเลยครับอยู่ในดุลพินิจของคนขับนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับแต่ละสีเนี่ยเราใช้ความเร็วไม่เหมือนกันฝากทุกๆคนนะครับช่วยหลีกทางให้รถกู้ชีพกู้ภัยด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมคะเชื่อว่าคนที่ท่านผู้ชมอยากฟังที่สุดก็คือผู้ช่วยพยาบาลคนขับรถสีเขียวคันนี้
มันข้ามไปอีกแยกนึงแล้วอะน้องพอ
เธอให้สัมภาษณ์กับคุณแซนดี้นะคะบก.ออนไลน์ของเราเธอบอกว่า คือเธอไม่มีจังหวะที่จะเปลี่ยนได้จริงๆอ่ะไม่มีจังหวะจะเปลี่ยนเลนเบี่ยงออกซ้ายได้เธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก3 นาทีจังหวะนั้นเนี่ยที่เริ่มเกิดเหตุการณ์เธออยู่เลนขวาอย่างที่เห็นในคลิปตอนที่เธอได้ยินเสียงรถกู้ภัยขับตามหลังคิดจะเบี่ยงออกซ้ายให้ค่ะ แต่มันเป็นช่วงขับผ่านตลาด ตรงตลาดรถจอดฝั่งซ้ายเยอะ ก็เลยเปลี่ยนเลนไม่ได้ พอขับเลยตลาดมา รถฝั่งซ้ายเริ่มน้อยละแต่การที่เธอจะเบี่ยงออกซ้ายเธอก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยปรากฏว่ารถฉุกเฉินคันนี้เธอใช้คำว่าขับจี้ตูดในลักษณะจี้หยุดจี้หยุด เธอบอกว่ามันทำให้เธอไม่มีสมาธิและไม่มีจังหวะไม่มี ไม่มีโอกาสที่เหมาะสมในการเปลี่ยนเลน สุดท้ายรถฉุกเฉินก็เลยเบี่ยงซ้ายออกไปเองแถมยังปาดหน้ารถเธอแล้วมีเจ้าหน้าที่เหมือนกับเปิดกระจกตะโกนอะไรออกมาด้วยซ้ำ
แต่พอมันข้ามไปอีกแยกนึงแล้วอะน้องพอไฟเขียวเปิดอะ ถนนมันจะบีบแล้วไงมันจะมีแค่2เลนมันก็กลายเป็นว่ารถอะมันต้องบังคับให้พี่อะอยู่เลนขวาตั้งแต่มาจากสี่แยกไฟแดงตอนนั้นอะยังไม่มีรถมูลนิธิแล้วพอพี่ขับไปสักพักนึงมันก็เข้าเขตตลาดพี่ก็ได้ยินเสียงรถแล้วค่ะน้องจะให้พี่เบี่ยงไปยังไงเพราะว่ารถทางเลนซ้ายมันมีอยู่แล้วจังหวะเราก็ไม่ได้จนว่ามูลนิธิมาจอดที่ตูดรถพี่แล้วมันก็ช่วงจังหวะที่ว่างพอดีพี่ก็เห็นว่าข้างหน้าว่างแล้วแต่มูลนิธิก็จอ แล้วก็จอหยุดจอหยุดจอเบรกอย่างนั้นนะเนาะแล้วจะให้พี่ใช้จังหวะไหนไปในเมื่อเขาก็แสดงพฤติกรรมแบบนี้กับพี่เขาก็แซงซ้ายไปเองแล้วเขาก็มาปาดหน้าไปช่วงที่เขารถจะตกเขาจะตะโกนว่าอะไรคือพี่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ
แล้วยังมีที่บอกอะค่ะว่าเธอไปตอบคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เนี้ยมาบอกว่าคนไข้บนรถเสียชีวิตแล้วนะคะแล้วเธอไปถามว่าแล้วไงคะตายเพราะพี่เหรอในความคิดน้องเธอบอกว่าก็ถามจริงก็เพราะว่าเธออยากรู้
พี่ถามเพราะว่าเขามาคอมเมนต์ด่าพี่พี่ก็เลยถามกลับไปว่าน้องคิดว่าคนที่เขาเสียชีวิตเป็นเพราะพี่หรอพี่ถามเพราะว่าหนึ่งคนที่เขามาเมนต์น่ะเขาก็ไม่ได้รู้เหตุการณ์1 2 3 4 5พี่ก็ถามจริงๆค่ะตอบมาพี่ก็ตอบไปจนสุดท้ายพี่ก็เลิกตอบเพราะเราไปห้ามไม่ให้คนคิดต่างจากเราไม่ได้และก็ไปบังคับให้คนคิดเหมือนเราก็ไม่ได้อะค่ะตอนเช้าอะก็มีกู้ภัยอะส่งข้อความมาหาพี่นะทำนองข่มขู่ว่าจะทำเรื่องให้ดังอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกโอเคก็แล้วแต่เพราะมันคนละมุมมองคนละความคิดแต่เอาแค่ว่าให้อยู่ในขอบเขตอย่ามาละลานซึ่งกันและกันแค่นั้นเองค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
คือเหตุผลที่เธอชี้แจงเธอบอกว่าพอมันมาจี้อ่ะพี่ไก่คือถ้าไม่นับช่วงที่มันมีรถอยู่ข้างซ้ายแล้วออกไม่ได้ไอ้ช่วงที่มันว่างแล้วอ่ะเธอบอกว่าจี้มากๆอ่ะมันทำให้เธอไม่มีสมาธิและไม่มีจังหวะที่จะออกซ้าย
ครับ
คือท่านผู้ชมพูดตามตรงนะคะว่าเสียงส่วนใหญ่เข้าข้างรถฉุกเฉินกู้ภัยอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมคะว่าบางคนอาจจะมันจี้แล้วมันกลัวมันไม่กล้าออกจังหวะมันไม่ได้เป็นไปได้หรือเปล่าหรือว่ารถกู้ภัยเองเบี่ยงซ้ายเองได้ไหมเป็นไปได้ไหมคะ
คือผมว่ามันคงเป็นไปได้คุณป้าแกคงตกใจ ก็เลยเป็นไปได้ว่าแกตั้งสติไม่ถูก
อืม
แต่ รถฉุกเฉินเขายังเบี่ยงได้เลยอะ
อืม
คืออันนี้เราเรียนรู้กันมาตลอด ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับว่าหน้าที่ของเราเราต้องหลบให้รถฉุกเฉินถูกไหมครับ และรถฉุกเฉินทำไมเขาถึงไม่เบี่ยงเพราะอะไรเขาต้องควบคุมตัวรถของเขา
อืม
ให้มันนิ่งที่สุดไม่ให้ตวัดไปตวัดมาถูกไหมฮะและให้ไปให้ทางให้ตรงและเร็วที่สุดมันเป็นหน้าที่ของเราไหมเราต้องรวบรวมสติแล้วเบี่ยงออกให้ได้ หรือเปล่าขนาดรถฉุกเฉินเขายังต้องเบี่ยงเองแล้วมันก็ว่างนี่ครับ
แต่ก็นี่ไงมันก็มีคนทักอีกว่าก็ในเมื่อมันว่างรถฉุกเฉินก็ไปสิก็เบี่ยงไปสิก็สองมุมนะมันก็มีสองมุม แต่จริงๆตูนว่าจริงๆเรื่องหนึ่งที่ทำได้นะคะ ถ้าตูนเป็นคนขับรถสีเขียวคันนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าตูนตกใจเหมือนคุณป้าจริงๆนะพี่ไก่
ครับ
สิ่งที่ตูนจะทำคือตูนจะเปิดไฟเลี้ยว
อืม
ตูนจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายว่ารู้แล้วค่ะว่าพี่รีบ หนูกำลังรอจังหวะพี่รอแป๊บหนึ่งเขาจะได้รับรู้ว่าเรารู้แล้วเขาอาจจะชะลอเขาอาจจะไม่จี้เราแล้วเราอาจจะออกซ้ายได้เป็นไปได้ไหมอันนี้ในมุมของตูนนะ
อืม
ในฐานะคนขับรถปกติทั่วไปที่นำหน้ารถฉุกเฉิน อยากชวนท่านผู้ชมแสดงความเห็น
อันนี้เรื่องนี้ก็ส่วนหนึ่งนะตูน
ค่ะ
แต่เรื่อง การไปใช้ถ้อยคำต่างๆในโซเชียลอีก
ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้อารมณ์มันเดือดดาลเดือดดาลเดือดดาลขึ้นหรือเปล่าตายเกี่ยวกับพี่ไหมเอาจริงๆถ้าว่ากันตามตรงก็เกี่ยวแหละฮะเพราะว่ารถพยาบาลเขาก็ไปช้า
เดี๋ยวจะมีในมุมข้อกฎหมายด้วยนะอาจจะมีการตั้งข้อหาหนักแต่ทีนี้พอมีคนถามไถ่อะไรกันมากๆนะล่าสุดไม่แน่ใจนะคะเหมือนกับว่าเจ้าตัวอาจจะลบ
อืม
Facebook แล้วด้วยนะ
อืม
เพราะว่า search หาไม่เจอแล้วแล้วมีคนถามไปถึงหน้าที่การงานด้วยนะคะว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลแล้วอย่างนี้คือคนที่ไม่พอใจนะคะโกรธแทนอ่ะก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีจรรยาบรรณเหมาะสมหรือเปล่าล่าสุดนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งสงนครศรีธรรมราชคุณหมอปณิธานสื่อมโนธรรมท่านบอกว่าท่านทราบเรื่องแล้วเพิ่งทราบเลยเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ได้เกิดในโรงพยาบาลทำนองว่าเหมือนมันเป็นช่วงนอกเวลางานของบุคลากรนะคะแต่ไม่ว่ายังไงโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจค่ะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเรา แต่ว่าไม่ใช่ภารกิจ หรือว่าที่เกี่ยวกับ
โรงพยาบาล
งานของโรงพยาบาลเลย ไม่ได้เกี่ยวเลย ที่เกี่ยวก็คือว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่แค่นั้นเอง เหตุการณ์ก็ไปเกิดที่ข้างนอก อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคล เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ส่วนในมุมของญาติผู้เสียชีวิตทีมข่าวพยายามติดต่อไปแต่ญาติบอกว่าไม่พร้อมให้ข้อมูลและญาติไม่ติดใจญาติไม่อยากให้เป็นประเด็นดราม่า
อืม
ทีนี้ในแง่ของข้อกฎหมายท่านผู้ชมคะไม่ว่าท่านผู้ชมจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ตามนะคะตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาแล้วค่ะ ตำรวจบอกว่าหลักฐานในคลิปชัดเจนว่าขับรถแช่ขวาเจตนาไม่หลบรถพยาบาลขณะปฏิบัติหน้าที่มีความผิดตามพรบจราจรทางบกนะคะซึ่งพอเราไปค้นดูเนี่ยพรบจราจรทางบกนะคะบอกว่าผิดมีโทษปรับไม่เกิน500 บาท
อืม
ท่านผู้ชมคงมีคำถามในใจนะในมุมของคนที่คิดว่าทำแบบนี้ผิดอะว่า500 บาทมันเพียงพอเหรอ
อืม
ในเมื่ออีกฝั่งหนึ่งผู้ป่วยเสียชีวิตนะ มันมีอีกต่อหนึ่งนะคือเป็นไปได้นะคะว่าคนที่โดนโทษปรับแล้วเนี่ยอาจจะถูกตั้งข้อหาหนักตามมาถ้าการกระทำนี้เป็นผลโดยตรงทำให้ผู้ป่วยในรถพยาบาลถึงแก่ชีวิตอาจจะข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือกระทำการโดยเจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็เป็นได้ซึ่งในเคสนี้เนี่ยเห็นว่าเบื้องต้นอาจจะโดนโทษปรับ500 บาทก่อนนะ
อืม
โอ้โหร้อนจริงๆ
คือตอนนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แม่
แต่เอาล่ะมันก็เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเราทุกๆคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ